ความสุขที่เคยมี ตอนนี้ก็มีความเสียวมาด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเจ้าไวรัสลัมปีสกิน มันเฮ็ดให้พี่น้องชาวงัว คนเลี้ยงงัวต้องเสียวไปตามๆกันครับพี่น้องครับ ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวจะเปิดของให้เด้อใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะอ่ะ หิวหญ้าแล้วบ่เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินหญ้าเด้อ อ่าอ่าแข็งแรงปลอดภัยอย่าเป็นโรคไวรัสลัมปีสกินเด้อ เอาลูกหลาเร็ว ไปกินหญ้าเร็วไปกินหญ้าเร็ว ไปไปเร็วไปเร็ว นะครับไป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 เร็วเร็วเร็ว ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่น้องครับสุภูสุคน สำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวไซอีสานครับผมวันนี้นะครับกะพบผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวไซอีสานวันนี้ก็อยู่ที่คอกงัวนะครับหรือว่าลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับตอนนี้นะครับ โรคไวรัสลัมปีสกินนะครับมันจะเฮ็ดให้นะครับชีวิตของคนเลี้ยงงัวก็มีความเสียวไปนำครับทุกมื้อทุกเช้านะครับก็ต้องตื่นเช้านะครับเพื่อที่จะมาเบิ่งมาแยงงัว เจ้าของนะครับงัวที่เฮาฮักนะครับงัวที่ เฮาเลี้ยงมานะครับว่ามันป่วยมันเป็นโรคบ่นะครับกินได้มันนอนได้บ่นะครับหลังจากที่เจ้าไวรัสลัมปีสกินนะครับแพร่ระบาดนะครับในหลายพื้นที่ของประเทศไทยครับ ที่คอกงัวของผมนะครับก็บ่ทันได้เป็นนะครับแต่ว่าในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านของผมเองนะครับก็มีหลายคนหลายเจ้านะครับเพิ่นก็ มีอาการนะครับงัวเพิ่นมีอาการของเจ้าไวรัสลัมปีสกินนะครับบางเจ้าถึงกับต้อง สูญเสียงัวนะครับที่เพิ่นเลี้ยงที่เพิ่นฮักไปนะครับคิดเป็นมูลค่าก็หลายหมื่นบาทนะครับก็ถือว่าเป็นความสูญเสียของคนเลี้ยงงัวครับตื่นเช้ามานะครับผมก็ต้องมาเบิ่งมาแยงลูกๆของผมว่ามันมีตุ่มมันมีอาการของเจ้าไวรัสลัมปีสกินบ่เพิ่นว่าอาการเริ่มแรกคือมันจะเป็นตุ่มนะครับเนาะมันเป็นตุ่มเป็นหยังนะครับเพิ่นบอกว่า ถ้าว่ามีตุ่มให้ฟ้าวเริ่มฉีดยาแล้วนะครับถ้าจะให้ดีคือบ่ให้มีหยังเลยนะครับงัวของผมนะครับตอนนี้มีอยู่เก้าโตวนะครับตื่นเช้ามานะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาแยงเบิ่งนำกันว่างัวของผมนะครับ <laughs> ก็บ่มีไผอยากให้งัวเจ้าของเป็นนะครับเพราะว่าเป็นแล้ว เห็นเพิ่นแชร์ใน กลุ่มงัวกลุ่มหยังนะครับโอ้อันตรายครับพี่น้องครับบางคนถึงกับต้องสูญเสียงัวเพิ่นไปนะครับงัวราคา หลายหมื่นหลายแสนนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นเป็นงัวเลือดร้อยนะครับงัวเลือดร้อยก็ตีราคาไปหลายแสนบาทแล้วนะครับบางคนก็คือบ่อยากให้มีการสูญเสียครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเกิดให้ความ ท้อเนาะบางคนเกิดท้อบางคนที่เริ่มมาเลี้ยงงัวใหม่งัวมีอาการเป็นโรคนี่เพราะว่าปีนี้นะครับก็ การซื้อขายก็หยุดชะงักไปหลายเติบครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งงัวของผมนำกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับงัวอยู่ของผมก็มีแปดตัวเก้าตัวนะครับก็ส่วนมากนะครับ เป็นงัวสาวนะครับ มีแม่ลูกอยู่โคมเดียวนะครับกับแม่นี่เป็นเป็นลูกของเคฟสามหนึ่งครับ แต่เช้าๆนะครับตื่นเช้ามานะครับ ตอนนี้เวลาสักหกโมงเช้าแล้วครับ อยู่ที่คอกงัวนะครับก็มาเบิ่งสังเกตเบิ่งหยังนะครับที่นี่ก็เป็นงัวเลือดร้อยตัวเดียวของผมนะครับที่อยู่ในคอกในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งคร่าวๆนะครับ เบิ่งคร่าวๆเบิ่งรอบๆโตเพิ่นนะครับ มีตุ่มมีปืนหยังบ่นะครับ โอ้ย่านครับพี่น้องครับ เห็นงัวคนอื่นเป็นนะครับ เห็นความสูญเสียนะครับกับเฮาก็บ่อยากให้มาเกิดกับคอกงัวของเฮานะครับที่เห็นนะครับก็มีการฉีดยานะครับ ฉีดยา ฆ่าพยาธิฆ่าหยังนะครับ ผมก็ใส่ยาลาดพร้อมนะครับ ยาลาดยาลาดหลังนะครับ จากที่พี่น้องได้เห็นคลิป หลังๆที่ผ่านมาที่ผมใส่ยาลาดหลังงัวนะครับ แล้วก็ผมก็พ่นยานะครับพ่นกับ พ่นยา ฆ่าเชื้อฆ่าแมลงครับรอบๆคอกนะครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดอยู่สองวิธีครับพี่น้องเฮ็ดอยู่สองวิธีคือการใส่ยาลาดนะครับใส่ยาลาดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ พ่นยานะครับพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณคอกอะไรแมลงวันอะไรอย่างนะครับก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งลูกๆของผมนำกันนะครับตอนนี้ก็แข็งแรงปลอดภัยดีอยู่นะครับบ่ทันมีโรคบ่มีหยังนะครับ จากไวรัสลัมปีสกินมันเฮ็ดให้ คนเลี้ยงงัวนะครับจากมีความสุขก็ต้องมีความเสียวไปนำนะครับตื่นเช้ามาก็มาเบิ่งมาแยงงัวเจ้าของนี่แหละครับ ว่าโอ้มันสิเป็นตุ่มเป็นหยังบ่นะครับเฮาก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะนะครับ เกิดมาแล้วมันก็ใช้เวลารักษาโดนนะครับ บางคนเนี่ยโอ้ยตุ่มงัวเจ้าของเป็นเต็มโตนะครับ ถึงกับต้องสูญเสียงัวไปนะครับ นี่ครับ ผมก็มาเบิ่งมาหยังนี่แหละครับ เพราะว่า โอ้ยอย่าเป็นเด้อล่ะเอ้ยแข็งแรงปลอดภัยเด้อผ่าน โรคนี้ไปได้นำกันเด้อเป็นตุ่มบ่ได้นะ นี่นะครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงไปเรื่อยแต่ว่าก็สู้ๆนะครับแค่มันเกิดขึ้นมาก็ ก็สู้คือเก่านะครับต้องรักษารักหยังกันไปนะครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดของผมก็คือ ผมคิดว่าต้องเป็นการป้องกันนะครับป้องกันป้องกันนะครับ สังเกตอาการเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ การป้องกันผมคือ นะครับเฮ็ดคอกให้สะอาดนะครับ มุ้งก็บ่ได้กางนะครับ พี่น้องครับมุ้งบ่ได้กาง <laughs> ก็รุ่นเอานะครับ แต่ละเช้าก็รุ่นเอานะครับ ว่า งัวเฮาจะเป็นจังไดงัวเฮาจะแข็งแรงปลอดภัยดีบ่อ่ะลาแล้วดาวกระจายนะครับดาวกระจายของผมนะครับ งัวเลือดร้อยนะครับเก้าเดือนสิบเดือนตัวใหญ่ครับ <laughs> นี่คือพลังของพันธุกรรมนะครับ เทียบกันนะครับงัวอายุส่ำกันเนี่ยนั่นแหละครับพี่น้องครับอันนี้คืองัวเลือดผสมนะครับ อันนี้คืองัวเลือดร้อยนะครับ อายุซ้ำๆกันแต่ว่า ความใหญ่นี่แตกต่างกันหลายนะครับเอา นี่ตัวนี้นะครับเจียงๆเนี่ยอย่าเป็นเด้อหลาเด้อแข็งแรงเด้อนะแข็งแรงเด้อจะเป็นหมักไวรัสลัมปีสกินเด้อ อ่าแข็งแรงปลอดภัยนะพอจะดูแลอย่างดีนะครับก็ต่อไปคิดว่าจะมีการพ่นยานะครับพ่นยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงวันฆ่ายุงเนี่ยแหละครับพี่น้องครับอยู่คอกผมคิดว่าผมจะพ่นทุกหนึ่งสัปดาห์นะครับ น้ำส้มควันไม้ผมก็ใส่นะครับ <laughs> น้ำส้มควันไม้ผมก็เอามาราดมาพ่นใส่ตัวงัวให้กันนะครับก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในหลายเติบนะครับ อ่ะลาไปเอา น้องชมพู่มานี่น้องชมพู่เด้อ ครับตัวนี้ ลูกน้องชมพู่นะครับ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับอ่ะ นะนี่ครับโลโก้ฟาร์มผม เอ็น เอส นะครับ ฮะ น้องชมพู่กันนะครับน้องชมพู่บ่ได้ใส่คุ้มนะครับ แต่ว่าก็เชื่องดีนะครับ <laughs> งัวอยู่คอกผมนี่เชื่องกับทุกตัวนะครับเด้อครับบ่ค่อยได้จับได้บายดอกเป็นงัวไล่ทุ่งครับเอาเอาละ เอาปลอดภัยแข็งแรงดีนะบ่มีตุ่มบ่มีหยัง นะ นี่ครับตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ <laughs> งัวสาวนะครับลูกอีแม่เขายาวนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะจะได้สองเดือนแล้วบ่นี่นะครับเบิ่งทรงนี่ งามอยู่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับถือว่าให้ลูกนิ่งดีอยู่นะครับดากใหญ่ท้ายใหญ่ขาใหญ่อยู่ครับนี่เดี๋ยวเราเบิ่งพัฒนาการไปนำกัน อืมเป็นไงล่ะ อืมคือไอล่ะล่ะ คือจามน่ะกินม่วงบ่ <laughs> เอา นี่ครับลูก ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับ เอฟ สอง นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอฟ สอง นะครับ เอาแข็งแรงปลอดภัยโอ้งัวมีน้ำตานะครับเดี๋ยวคงจะหายามารักษาต่อไป นี่ครับนี่ตัวนี้ก็ ซี วาย นะครับตัวนี้ก็ ซี วาย ให้กัน นะอ่ะแข็งแรงปลอดภัยไม่มีตุ่มเอาพี่น้องครับก็ฝากไปนะครับถึงคนเลี้ยงงัวนะครับก็ ช่วงนี้ก็ว่าท่านมีวัคซีนนะครับเนาะมีก็มีวัคซีนนะครับที่เพิ่นนำเข้ามาจากต่างประเทศจ้ะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่นอาจจะบ่ถือกฎหมายแต่ผมคิดว่ามันอาจจะได้ผลดีให้กันพี่น้องก็ลองสอบถามนะครับลองสอบถาม หมอฉีดยาแถวๆบ้านเบิ่งว่าเพิ่นสามารถช่วยเหลือได้บ่ผมก็ คิดว่าสิฉีดอยู่ครับคิดว่าสิฉีดอยู่เพราะว่าก็อยากให้งัวเฮาแข็งแรงคือว่ามันจะบ่ถือกฎหมายก็สร้างผมคิดว่าผมก็สิฉีดด้วยกันเพราะว่า รอวัคซีนมาจากรัฐบาลก็คงสิอีกโดนนะครับก็คงสิผมคิดว่าพุ่นละ เดือนหน้าสิได้ฉีดบ่นะครับก็ มันอันตรายนะครับเนาะป้องกันไว้นะครับป้องกันไว้นะครับเอา ก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเพราะว่าเฮามาสายนี้แล้วเฮาฮักเฮาเฮาฮักสิ่งเฮาทำแล้วนะครับเฮาคิดว่า เฮาสิผ่านพ้นไปได้ดีจากเจ้าไวรัสลัมปีสกินนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับกับบ่มีหยังหลายนะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานกะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกับเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับกะให้ดูแลงัวเจ้าของให้ดีนะครับมีการป้องกันป้องหยังนะครับกะ อย่าปล่อยไว้ซื่อๆนะครับเพราะมันเป็นมูลค่านะครับเฮาก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเฮานะครับเฮาก็ฮักนะครับเนาะก็ดูแลงัวเจ้าของให้ดีนะครับมีการพ่นยาแน่นะครับพ่นยารอบคอกรอบหยังนะครับฆ่าเชื้อฆ่าแมลงวันไปนะครับหรือว่ามีการ ฉีดยานะครับแล้วแต่วิธีของไผนะครับหรือว่ามีการกางมุ้งนะครับมีการกางมุ้งบ่ให้ ยุงให้แมงเข้าไปนะครับเอาเดี๋ยวผมสไลด์งัวออกคอกก่อนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ